เสียมูดก่อนเลยก่อนนะถ้าเกิดเราไปโยกไปฝั่งนู้นมันก็เสียเนินว่ะ
ใช่
อืมมันอ่างั้นมาจอดจอดฝั่งปั๊มนี่เลยลงชนเลยต้องชนละ ลงฝั่งซ้ายนะ
ปั๊บปั๊บหน่อยไว้เลนปั๊บหน่อย
ลงดิบอกเพื่อนลงดิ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  ลงดิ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  ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ ชนขวานะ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 รอชนขวานะ
อย่ากักศพตรงนี้นะอย่ากักศพตรงขอบนะ
พี่โย่งนะ
ตัวตรงนี้ตัวโอเคป่ะเขาเล่น
ตัวเห็นฝั่งป่ะเออ
เพื่อนเยอะนะอย่าไปเล่นแยกนะ
ดึงศพด้วยนะเว้ยดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะ
โดนกบนะ
ไปเล่นแยกเลยนะ
เห็นเพื่อนโดนอุ้มเห็นเพื่อนโดนอุ้มดึงกลับมานะเฮียป่ะ
เออมึงรักเพื่อน
ป่ะ
เอาเพื่อนมา
ชุบเพื่อนด้วยนะ
เสียงไอ้มี่นะเว้ยฟัง
มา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 ชนเลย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 ชนตรงนะชนตรงเลยชนตรงชนตรงดันขึ้นมาเฮ้ยใครเหม่อใครเหม่อเฮ้ยชนดิ
มาดิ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 
ชนดิชนดิชนขวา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 ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนด้วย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 
เอาศพดิเอาศพเอาศพเอาศพเขาชุบเขาชุบ
ดึงศพดิดึงศพดิยี่สิบเอ็ดดึงศพดิ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนดิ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  ดึงศพมาดึงศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนดิเอาศพเพื่อนดิเอาศพเพื่อนดิ
ศพกักไว้ศพกักไว้ดิศพกักไว้ดิ ชุบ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 ขี่ไปหน่อย
เฮ้ยยี่สิบเอ็ดตามไปพี่หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยดึงศพมาดึงศพเพื่อนมาดึงศพเพื่อนมาดึงศพเพื่อนมา
เฮ้ยมาดินี่ เฮ้ยเสียงกู
เฮ้ยชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วยยี่สิบเอ็ดชุบเพื่อนด้วยมองหาเพื่อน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 เอาศพเอาศพออกเอาศพออกเอาศพออก เอาศพออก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 เอ้ยชุบเอามอนดิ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 
เอาเองแต่ปั๊มเองปั๊มเอง
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยฟังกูยี่สิบเอ็ดชุบเพื่อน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 ดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิกูชุบมอนแล้ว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 ปิดตัวชุบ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 กักศพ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  ปิดปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
มีดเปลี่ยนมีดนะเปลี่ยนมีดนะ
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดเอาศพออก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 
ตัวเดียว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 
เฮ้ย setting ตัวไหล
กูบุกูกู
เจนเจนเจนตัวเดียวตัวเดียวยัดยัดสองคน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 พอ
ยัดยัดยัดให้ยัดให้ยัด
มากูขอตะ
จะตายจะตาย
จะตายอะไร
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วสวยสวยสวย
ศพไปให้หมดเอาศพไปให้หมด
เอ้ยมึงเช็คเพื่อนด้วยดิมึงเช็คเพื่อนดิ
มองหาเพื่อนมองหาเพื่อนด้วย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 
คนนึงป่ะไอพีหายอ่ะ
เพื่อนดิ
หมดปะ
เช็คเพื่อนมึงเช็คเพื่อน
ไอพีได้พีได้
กลุ่มห้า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 นับเด็มนับเด็ม
นับคนนับคนนับคนเดี๋ยวเพิ่งปล้นเดี๋ยวเพิ่งปล้น
กลุ่มห้าดิกลุ่มห้าดิ
พันหนึ่ง
มึงไม่อุ้มศพแยกกัน
ค่อยคมไหมค่อยคมไหม
ครบครบตรงนี้ครบแล้วนะตรงนี้ครบห้าละ
เฮ้ยเร็วๆก็แบ่งดีก็
เฮ้ยฮัลโหล
ไปอุ้มคนละศพดิไปอุ้มคนละศพดิ
เดี๋ยวก็แบ่ง
แย่งดิ
อะไรวะกูงงว่ะ อ่ะศพเหลือสองศพถูกป่ะเรามีกี่คนเรามีสิบแปดคนถูกป่ะ ฮัลโหลคน
ไอพีหาย
ฮัลโหลคนเรามีสิบแปดคนถูกป่ะ
ใช่ใช่
ไอพี
เก้าน้องมีสิบเก้ามีสิบเก้า
โดนอุ้มไปสองทางเงี้ยโดนอุ้มไปสอง
ไม่ดูดูดูหาดูรอบนอกดิ พี่มอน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 หาดูรอบนอกดิ พี่มอนพี่มอนหาดูหาดู
ขับรถหาศพเพื่อนเลยพี่ขับรถหาศพเพื่อนเลยแถวๆนี้
บ้านเราปล้นปะเพราะว่าเขาปล้นเรานะ
ปล้นได้ปล้นได้ปล้นได้เลยปกติเลยเหมือนตอรี่เลย
เอามีใครไอ้มี่มีเทระยำแถวนี้ปะเอาห่อแล้วทิ้งดิแถวๆเนี้ย
เจอเจอพี่พีแล้วเจอพี่พีแล้วเจอพี่พีแล้ว
อยู่ไหนตรงแรมบนแสนอ่ะเฮ้ยใครอ่ะเพื่อนเรานี่
ชุบดิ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 
ไหนตรงไหน
ไม่ได้เอาเราออกไปเลยใช่ปะเจอแล้วเจอพี่ละเหลือสองสวยสวยเจอสองเหลือมีเหลือสองศพมีสองศพสองศพเหลือ
ขอทิ้งเลยขอทิ้งกับเงินขอทิ้งกับเงินขอทิ้งกับเงิน
งั้นงั้นเดี๋ยวกูห่อยก็ได้มาเดี๋ยวกูทิ้งให้
พี่มอนเหมือนเดิมนะพี่มอนเหมือนเดิมนะพี่เหมือนเดิมนะ
นะได้พี่พีแล้วนะเจอเพื่อนแล้วนะ
พี่กลับไปเซ็นนะ
สวยสวย
เจอเพื่อนแล้วเนี่ย
อุ้ยเอามานี่อุ้ยเอามานี่อุ้ย
อะไรอยากได้เหรออยากได้เหรอ
บุฟเฟ่ชามโต
ห่อทิ้งไว้คนนึงอ่ะ
เอ้ยมันเมื่อวานไอ้คนนี้มันฆ่ากูขอคนนี้ด้วย เมื่อวานนี้มันฆ่ากูไอ้สัตว์
เฮ้ยไปแคสอะไรเขาอะ
ไม่เอาอุ้มแล้วไปทิ้งไว้สักที่
ฮัลโหลกระจายกระจายห่อกระจายห่อด้วยกระจายห่อเลยกระจายห่อกระจายห่อเลย